สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม สู่ผู้สู่คนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อิพ่อเอ้ Channel นะครับผม มื้อนี้ได้แนวกินมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับ อาหารสิงโตครับ กินดึกมื้อนี้นี่ละ บ้านผมฮ้องว่าซอยแซ่เนาะ นี่ซอยแซ่ หรือว่าสิก้อยหรืออิหยังก็จะได้ครับผม เอามาสองแบบเลย มีจุพร้อม นี่น้ำจิ้มเฮ็ดไว้ละเรียบร้อยครับผม เบิ่งดู โอ้ มาดึกมื้อนี้ครับ ก้อยดึก ผมสิเอามาแบบรอยเลือด แล้วก็สิมาปรุงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำ เอาเครื่องปรุงมาละ ปรุงกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมหิวละ นี่ แก้คาวก็บ่กินดอก เพราะว่าแก้มาหลายแล้วเมื่อกี้หั่น ใส่ผักหอมนะครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองนะครับ ใส่ลงไป มันหอม ผมขออนุญาตใส่หลายหน่อยจักหน่อยเนาะ เพราะว่าผมมัก <laughs> ข้าวคั่ว พริกบัดนี้ครับ พริกก็เฮ็ดเองอะ เฮ็ดไว้เองครับ เพราะว่าอยู่เฮือนผมมักแบบบ่ได้ค่อยได้ซื้อ คือแบบเฮ็ดเองเนาะ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ครับ เพราะว่าเพิ่นเห็นว่าผมมักกินนั่นแหละ เพราะผมมักกินก้อย กินซอยจุ๊ อีหยังเนี่ย เฮากินประจำอยู่แล้ว ก็เลยต้องเฮ็ดไว้เองครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยเนาะ ใส่ไปจักหน่อยก่อน เพราะว่ามันจะได้มีรสชาติใน โอ้ พู้นน่ะ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย <laughs> บีอันนี้ครับ บีขวด บีพกก็มีได้ แต่ว่ามื้อนั้นน่ะเอาไปเฮือนลุง ก็เลยบ่ได้เอาคืนมาเลย ไปเฮ็ดกินครับ อันนี้ผมใส่ผงชูรสจักหน่อยนะครับ โอเคไหม คนเลยนะครับ โอ้ อันนี้ก้อยเอาะเจาะครับ ก้อยน้อยๆ นะ แม่บ้านเพิ่นก็อยากอยู่ แต่ว่าเพิ่นขอกินสุกว่าซั่นว่า เอาไปคั่ว สิได้ไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ <laughs> สิกินสุก <laughs> เพิ่นมักกินสุกครับ เพิ่นสิเฮ็ดละ ให้ผมเฮ็ดให้แล้วเพิ่นสิเอาไปคั่ว <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ผู้ใดที่บ่กินดิบกินดอย เนื้อเถิกเอิกลาย นี่ล่ะ ซอยแซ่ บ้านเฮาเพิ่นฮ้องซอยแซ่ครับ <laughs> ซอยแล้วก็เอามาแซ่ ขออนุญาตซิมก่อน โอ้ น้ำลายไหล แซ่บแท้ กินดึกบางคนก็สิว่าโอ้เป็นหยังคือกินแต่เมนูดิบแท้จั่งซี้นะครับ ผมมัก <laughs> ผมมักกินเนาะก็เลยเอามาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องแหน่ได้เบิ่งนำนะครับ มึงดูเอามาสองแบบมึงดูยามหิวนะพี่น้องมึงดู ยามหิวเตรียมมาบักหลายมึงดู นี่แหละเพิ่นว่าหาแนวกินยามหิวเนาะพี่น้องเนาะมึงดูครับนี่ข้าวเหนียวคือเก่า เพิ่นนึ่งมาให้ฮ้อนๆมา เริ่มกันเลยเฮา แซ่บๆนำกันเด้อครับ ขอแบบจุกันหน่อยจากดอกข้นๆ ผักก็สิมีใบอันนี้ถั่วพูเนาะแล้วก็มะระขี้นกครับมะเขือกับมะแตง แซ่บครับ มันคนละรสชาติเนาะสองอันเนี่ย จุกับอัน นี่ครับ มึงดู เฮ็ดเมียงก่อนนะเมียงเครื่องในนะครับ ใส่เบิดเลยทุกอย่าง เมียงบ่เพิ่นว่า สะระแหน่ครับ ซอยแซ่ทีเด็ดเฮาครับ มา ซอยแซ่แบบนัว นัวไปอีกแบบหนึ่ง มื้อนี้ผมสั่งเพิ่นให้เอา3อย่างนะครับก็สิมี เนื้อ ผ้าขี้ริ้วแล้วก็ตับครับ3อย่างพอ ปกติเพิ่นจะให้ ของอย่างนะ ดอกจอกกับคันเทนามาครับเอาแค่นี้พอมื้อนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าอยาก ผ้าขี้ริ้ว โอ้ แซ่บๆยามดึกครับ นี่แหละเพิ่นว่าก้อยดึกของแท้ ผ้าขี้ริ้วพันตับ ข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆเลยพี่น้อง คั่วเมื่อกี้หั่น หากันแล้ว คักเว้ย ผ้าขี้ริ้วพันตับเฮา มาได้ครับ เริ่มต้นของปี ได้เมนูหนักๆไปเลยเฮา เมนูปีใหม่ <laughs> ผ้าขี้ริ้วพันตับ เอามาซดนี่ว่า ผมมักน้ำอันนี้มันปรุง มาแล้วนัว ผักชี ผมมักกินมันผักชี ซอยแซ่เลยดอก มีฮอดน้ำให้ซด ไปเยอะหน่อยก่อนนะ มักไป โอ้ ตายบัดนี้เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย โธ่ ใส่บักเผ็ดหลายโพดบ่ <laughs> โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย เมนูเฮามื้อนี้ มักเนาะ คิดอยากอันใดก็ให้ซื้อมากินโลดพี่น้องเอ้ย ตับผมๆ เลยเนาะ ขอตับอีกคำนะครับ โอ้ ลงผิดหม่องเลย มักหม่องนี้ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย นะ แนวกินเฮ็ดยามหิวเพิ่นว่า กินบ่เบิดดอกครับพี่น้อง <laughs> เอาไว้ให้แม่ออกเพิ่นกินนำล่ะครับ หลายเนาะ ยามหิวเฮ็ดมาหลาย <laughs> บาดนี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เป็นไงเนาะพี่น้องไทบ้านเฮานะครับ เมือบ้านเมือช่องกลับมาเริ่มต้นเฮ็ดงานนะครับ เริ่มต้นปีใหม่นะครับผม ผมก็ขอให้พี่ให้น้องนะครับ ที่เป็น FC อยู่เริ่มต้นปีใหม่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนานะครับ ปีใหม่เฮานี่ เริ่มต้นใหม่นะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับผม ได้เมนูมาต้อนพี่ต้อนน้องนี่ละ อาหารสิงโตนะครับ <laughs> มาเดิก เฮ็ดเดิก นี่ละก้อยเดิกเพิ่นว่า นี่ซอยแซ่เนาะครับเนาะ ซอยจุ๊ เบิ่งดู เอาเตรียมมาสองอันกินก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้นนะครับ ยามอยาก เฮ็ดยามอยากครับ ผมก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เนาะ คือนี่ครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม ให้ผมแน่เนาะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ผมสิขอลาโตไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ